เพลงผัวเก่าก็ยังมีเพลงเมียเก่า ผู้บ่าวผู้สาวโดนแล้วเหลือแต่กระเทย ขอมาหลายคัก ก็เลยจัดให้น้องนางสามเชย เป็นทำนองดังลมลำเพย มอบให้กระเทยเกตุด อีสาน กระเทยอุบลมักลักผัวคนไปนอนกก กระเทยมักจกนั่นคือกระเทยน้องบัว กลางคืนออกล่ากลางเว้นออกหาเลาะเลี้ยงงัว เว้าแล้วอยากหัว หมู่กระเทยเมืองสุรินทร์ หัวโปกแต่น้อยคักหลายกระเทยขอนแก่น หน้าขาวเป็นแว่นคอแหล่ปีปียโสธร เป็นผัวกะได้เป็นเมียกะได้เมืองอุดร ขี้แตกใส่บอน เพิ่นจัดหนังกระเทยสารคาม โคตรทุ่มทุนสร้างกระเทยงามเมืองร้อยเอ็ด หาเซินแต่เฮ็ดหมู่กระเทยมุกดาหาร สกลนครเมืองแห่งดินแดนกระเทยมาน ว่าแต่ออกบ้านสามสี่ไม้ นี่ขั้นต่ำ กระเทยโคราชผู้เฒ่าผู้บ่าวผู้ฟาดเบิด แต่งโตเริดเรินกินเหล้าขาวกระเทยเลย เห็นยืนเงียบเงียบเช็คไม่ปั๊บหน้าตาเสยหมู่เฮากระเทยแห่งเมืองนครพนม กระเทยอำนาจเก่งกว่าทีมชาติเรื่องแลนใหม่ กระเทยของใหญ่มอบให้กระเทยบุรีรัมย์สเต็มหน้าฮานคักกว่าหางเครื่องวงหมอลำ โดดเดาจนจำคักแน่กระเทยกาฬสินธุ์ ได้ผัวโคตรไวกระเทยชัยภูมิฉีดหน้าจนค้างทุ่มกระเทยที่เมืองหนองคาย กระเทยบึงกาฬลีลาท่ายากเพิ่นหลาย และขอปิดท้าย เมืองศรีเกตบ่มีเลยกระเทย เหรอ มีผู้คนมากมายเข้ามาถามไทย สาวอีสานที่งามวิไลเขาอยู่ที่ไหน จนฉันต้องเดินทางไกลเพื่อสอหาสาวงามมาให้ พร้อมกับความเป็นไปผ่านท่วงทำนองเพลงนี้ แม่สาวอุดร งามงอนเจ้าชอบนอนเว็น เฮ็ดเวียกบ่เป็น เห็นแต่เวียกสาวเมืองหนองคาย มักเต้นอาหารตามงานสังสรรค์มากมาย เลาะแต่ตั้งแต่ผู้ชาย ขี้เหล้าเมาไม้สาวเมืองร้อยเกิน กินข้าวบ่ล้าง น้องนางสาวเมืองอุบล มักเว้าพื้นคน สาวงามแห่งเมืองยโส สาวสารคาม น้องนางเล่นแต่ไฮโล บ่แม่นว่าอ้ายคุยโว กาสินคนโตเพิ่นเป็นเจ้าเมือง สุรินทร์บุรีรัมย์ ตกค่ำอยู่ตะวันแดง สปีดนำ ศรีเกษมาแรง ย้อนเพิ่นเป็นคนพาไป อำนาจแห่งจังมานั่งอยู่โต๊ะก่อนใคร สาวงามทางอีสานใต้ มักม่วนหลายๆ แต่เงินบ่ออก มักเว้าใส่ยา แก้วตาสาวเมืองสกล ยกตัวอย่างอีกคน เถียงเก่งต้องสาวเมืองเลย มักเต้นกาโว เอวดีน่ารักจุงเบย เบิ่งขี้โพอึงลึงน้องเอ๋ย สาวมุกดาหารกับนครพนม เว้าเล่นสาตัว มักตีผัวนี่สาวขอนแก่น